ไหนเย็นไหม ปีโป้เย็นไหมเย็นไหมคะ เอาเลยแตะแก้มแตะแก้มไหนเย็นไหม เย็นไหม เย็นไหมคะเย็นเหรอคะ เย็นไหมอุ้ย <laughs> เย็นไหมคะ ไม่ได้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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เต้นเหรอเต้นเหรอ ไหนว่าลองดูสิเย็นไหมเย็นไหม ไหนเย็นไหม ปีโป้เย็นไหมเย็นไหมคะ เอาเลยแตะแก้มแตะแก้มไหนเย็นไหม เย็นเหรอคะ
เออเออ
เย็นไหมคะ อันไหนไหนแตะแตะมือนะโบซิเย็นไหม แตะซิเย็นไหม แตะมือนะโบซิโอ้ยเย็น เย็นไหม เย็นไหนอัญญาแตะแก้มตัวเองซิเย็นไหม
อ่ะอ้างก่อนพี่แบบ
เย็นไหมคะ
มาอ้างก่อน
เย็นไหมคะ เย็นไหม
ไหนว่าขอจัดหน่อย
เย็นไหม เย็นไหมคะเย็นเหรอคะ เย็นไหมอุ้ย <laughs> เย็นไหมคะ ไหนไอวาเย็นไหม ไหนแตะให้นะโบทูซิเย็นไหม <laughs> เย็นไหมลูก มันหนาวเลยใช่ไหม เป็นไร ฮะเป็นไรคะ เอาหัวมุงมุงทำไมอ่ะ อัญญา one two three one two three เออ one two three one two three จาม one two three <laughs> ไหนวะ one two three จาม one two three jump เออเก่ง อ่ะแล้ว one two three จามอ่ะ one two three ไม่เอาสิไม่กิน มันเย็นๆนะเอาไว้แตะแตะ ไม่ได้ หรือว่ามันแสบแล้ววะพี่ฟ้า เฮ้ยไม่ได้สิคะ ไม่ได้ค่ะ มันเย็นละคะ เอ้ยไม่ได้ no no ครับ ไม่ได้ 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 เออ round and round baby on the bus go round and round all through the town อุ้ย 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 เออ เออ เอาสิอ่ะ ไปไปเต้นกับน้องไป
อันไหนอันไหนอันไหน
เต้นเลยเต้นเลย เออเออเออออกกำลังกายเลยไป เอาเร็วเต้นเร็ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหมันรุนแรงเอาเร็วเต้นเลย Daddy Daddy เต้นอะไรอ่ะ